จาก Raptor นู่นๆดูเลย โลโก้ของสปอร์ตเปิดมาปุ๊บ ฝาท้ายผ่อนแรงด้วย และ roller lid ไฟฟ้านะครับ ที่ติดตั้งจากศูนย์บริการของเราคือ เปิดตัวนี้ปิดตัวนี้อยากจะให้ค้างตรงไหนก็กดซ้ำสวัสดีครับ วันนี้มาพบผมนะครับ ช่อง Bas Fam Car และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ Ranger Sport DBL 4 ประตูนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 984,000 บาทนะครับ และแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ 405 แรงบิดนิวตันเมตร เพราะว่าคันนี้เป็น single turbo เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคันนี้มีอะไรบ้าง ด้านหน้านะครับ เป็นชุด Raptor ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านล่างนะครับทำสีสีดำมาด้วยเป็นดำด้านนะครับ แบบนี้สวยมาเลยนะฮะ แล้วก็มีกระจังหน้าของ Raptor FORD มีไฟสีขาวนะครับ ตัวนี้ 3 จุดนะครับ จะติดเฉพาะเวลาสตาร์ทนะ ไฟหน้าก็เป็น multi reflector นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟสีส้มนะ เป็นไฟ multi reflector มาพร้อมกับไฟตัว C Daytime Running Light แล้วก็ครอบไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับ ด้านข้าง เป็นตัวคิ้วล้อของ Raptor นั่นเองนะครับ คิ้วล้อของ Raptor ตัวนี้เป็นขนาด 6 นิ้วนะครับ ขนาด 1 ต่อ 1 ต่อขนาดจริง พูดงี้ว่าขนาดจริงจาก Raptor นู่นๆดูเลย เห็นปะแล้วมาดูคันนี้ นี่คือชุด Raptor นะครับ ที่ใส่ในสปอร์ตนะครับผม ยางของเขาก็เป็นสเปค 255/65 R18 นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Sport Ranger ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็แม็กของเขาก็จะเป็นลายกลึงสลับกับดำแบบนี้เนาะ เห็นปะแล้วก็สัญลักษณ์เทอร์โบคันนี้อยู่ด้านข้างนะครับ นี่แบบนี้เลย หูกระจกเป็นสีกาไฟนะครับ ตัดกับสีรถเป็นสีขาว มือเปิดก็เป็นกาไฟนะครับสำหรับเจ้าสปอร์ตตัวนี้เนาะ แล้วก็มีติดตั้งเบ้ารองมือเปิดให้ด้วยกันรอยเล็บนะครับ ต่อมามาดูด้านในนะครับ ด้านในเป็นเบาะหนังสกรีนโลโก้คำว่าสปอร์ตนะครับ แล้วก็จะเป็นสไตล์นี้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Sync 4A เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass ด้วย ช่วยผ่อนแรงขณะการขับขี่นะครับ โหมดการขับขี่ก็มีมาให้ถึง 4 โหมด ความพิเศษของ Ranger Sport อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ กระจกของเขาเป็นกระจกตัดแสงออโต้นะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ ด้านหลัง นี่ครับ ตรงกลางก็จะมีแอร์หลังมาให้ แล้วก็ช่องเสียบ power outlet ที่จะสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือเพิ่มเติมขึ้นไปได้นะครับ อ่ะ โอเค คันนี้มีไฮไลท์อย่างหนึ่งคืออยู่ด้านหลังนะครับ มีครอบไฟท้ายมา อันนี้ยังไม่ใช่ไฮไลท์ ครอบไฟท้าย กล้องหลังอยู่ตรงนี้นะครับ โลโก้ของสปอร์ต เปิดมาปุ๊บ ฝาท้ายผ่อนแรงด้วย และมี roller lid ไฟฟ้านะครับ ที่ติดตั้งจากศูนย์บริการของเราคือ เปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้ อยากจะให้ค้างตรงไหนก็กดซ้ำไปในปุ่มเดิมนะครับ เขาก็จะค้างไว้ในตำแหน่งที่เราจะเก็บไว้ได้นะครับพอปิดเสร็จปุ๊บ ติดตั้งจากศูนย์ไปคันนี้รับประกันไปพร้อมตัวรถเลย 5 ปี หรือว่า 150,000 กิโลนั่นเองนะครับ ปิดปึ้งเรียบนี้เรียบร้อย ถ้าคุณล็อกรถมันก็ล็อกให้คุณเลยนะ คือสะดวกมากนะครับ ปลอดภัยด้วยเวลาคุณจะไว้ของอะไรด้านหลังนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ ถ้าชอบรถสวยๆดีๆแบบนี้ อย่าลืมโทรมา add ไลน์ปรึกษากันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ